Hookah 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 ฮู hookah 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 คือพี่คนนี้แกขับรถอยู่นะผมก็เลยแบบโบกไปส่งผมหน่อยอะพี่ที่หน้าบ้านก็ได้นะ <laughs> โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Hookah Cafe Simulator นะครับ หรือว่าเกม ดูดบารากูคาเฟ่นั่นเองนะครับ แหมเพื่อนๆก็เห็นว่า เอ๊ะเล่นตามพี่ไปอีกแล้ว <laughs> ใช่ครับ คือผม ไม่มีเกมจะเล่นนะครับ คือไม่รู้จะหาเกมอะไรเล่นดีนะ ก็เลยแบบเห็นช่องพี่ แจ้งเตือนมาผมก็น่าลองเล่นดูเนาะภาษาเขียวเหมือนกันนะครับ ก็เลยไปซื้อมานะครับเกม Hookah Cafe Simulator นั่นเองนะครับผมแล้วก็ มีเกมหนึ่งนะที่ผมซื้อมาพร้อมกันก็คือเกม มันเรียกว่าอะไร Raft เหรอ ใช่วะ Raft ปะ Raft Raft อะไรสักอย่างน่ะ ที่มันเป็นอยู่บนแพกลางทะเลนะครับอันนั้นผมก็ซื้อเพิ่มมาแล้วด้วยนะครับเห็นเพื่อนๆ มีของมาตั้งนานแล้วด้วย <laughs> เป็นปีๆแล้วนะแต่ยังเพิ่งจะมาซื้อนั่นเอง อ่ะมาดูกันที่เกมนี้ครับผม ก็คือเกมนี้จะเป็นการจำลองนะครับคาเฟ่ที่แบบว่า คาเฟ่สายแบบสายปุ้นนะครับแบบดูดปุ้นปุ้นปุ้นกันนะครับผมก็คือจะเป็นคาเฟ่สายนั้นนะครับเปิด 24 ชั่วโมงนะฮะก็จะเป็นบารากูแล้วก็จะมีอื่นๆด้วยนะครับในการของท็อปปิ้งต่างๆก็พวกขนมอะไรเงี้ยนะของหวานแบบชื่นคอ <laughs> และส่วนโซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ร้านคาเฟ่ของเรานั่นเองครับเพื่อนๆเห็นนะ อ่ะเขาบอกว่าให้กด M เพื่อเปิด map มาดูกันครับว่าตรงนี้ใน map มีอะไรบ้างนะครับ ข้างซ้ายนะครับ host ตรงนั้นก็จะเป็นห้องของเรานะครับเราเนี่ยจะมีห้องด้วยนะครับมาถึงเขาจะมีห้องให้ด้วยก็คือเป็นห้องเช่านะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องเสียค่าบริการการเช่าด้วยหรือเปล่านะครับนี่มันดูห้องเราก่อนเลยแล้วกัน คือห้องเราเนี่ยก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมๆแล้วก็มีห้องน้ำนะครับมีโถงนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถือว่าโอเคนะผมคิดว่าถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยสบายชิวๆเลยนะอยู่กับแฟนก็อยู่ได้ฮะแบบนี้เนาะดูดิมีโต๊ะหนังสือนะครับแล้วก็มีโต๊ะแบบนั่งกินอาหารอะไรเงี้ยพัดลมหม้อหุงข้าว แล้วก็เครื่องครัวนะครบครันนะครับมีเตียงด้วยนะครับเตียงเนี่ยเราสามารถนอนได้ครับผมโอ้มีแอร์ด้วยดิ ไม่ใช่มินิอย่างเดียวนะครับกระทัดรัดด้วยเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นโซนนั่งชิลนะครับระหว่าง รอขี้อะไร <laughs> มีทีวีเก่าๆด้วยฮะตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ เห็นป่ะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมห้องแค่นี้ผมบอกเลย แล้วก็ ในตัวเมืองแล้วก็ค่อนข้างจะมีซอกซอย ซอยถี่ๆนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านเรา แล้วก็ตรงข้ามเนี่ยเป็น เบเกอรี่ shop นะครับอันนี้ก็เป็นของกินนะครับ อ๋อ <laughs> พี่แขก็ขับวนอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนครับผมนะไม่ต้องแปลกใจนะครับเป็นเรื่องปกติผมไปแล้ว คือไอ้ข้างหน้าเนี่ยเป็น bakery shop ผมคิดว่า หลอดซ้าย stamina เห็นป่ะหรือว่า energy นะค่าพลังงานนะครับ น่าจะเป็นค่าพลังงานมากกว่าไอ้ค่าพลังงานเนี้ยถ้าเกิดว่ามันหมดอ่ะผมว่ามันน่าจะร่วงหรือไม่ก็หลับอะไรเงี้ยผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเกม simulator ถ้าเกิดมีค่าเนี้ยมันจะอยู่ในด้านนั้นอยู่แล้ว คือเราต้องกินเพิ่มเพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอดนะครับ24 ชั่วโมง <laughs> แล้วถัดมาก็จะเป็นเวลานะครับเห็นไหมแล้วก็เงิน100 ดอลนั่นเองโอเค ใน map เนี่ยเหมือนมีตีไก่ด้วยนะครับข้างล่างสุดเพื่อนๆน่าจะเห็นที่เป็นรูปไก่อะแล้วก็ขวาบนเนี่ยจะเป็นรูปไพ่นะครับมีการพนันด้วย แล้วก็อันนั้นคืออะไรไม่รู้นะแต่มีรูปลูกบอลแล้วก็ repair shop repair shop เนี่ยผมคิดว่าอุปกรณ์พวกบารากูต่างๆนะครับหรือว่าอุปกรณ์ใน ร้านเราอะนะครับผมคิดว่ามันต้องซ่อมด้วยครับเพราะว่ามันมีร้านซ่อมมันไม่ใช่ร้านซ่อมรถนะมันเป็นร้านrepair shop แล้วก็ <laughs> ไอ้พวกโม่งดำๆปิดหน้าปิดตานั่นผมคิดว่าไอ้พวกนั้นน่าจะเป็นโจรนะครับมันมีมีดมีปืนด้วยน่าจะมีการปล้นด้วยนะครับผม เนาะแล้วก็ Coffee Shop อ่ะ Coffee Shop นี่ยังไม่ได้เปิดนะครับอ่ะไป เดี๋ยวเราเปิดร้านเราก่อนเลยละกันดู map คร่าวๆไปก่อนวันนี้โอ้นี่หน้าตาร้านเรา ตรงนี้ก็มีห้องนะครับ Save Staff Only เอ้ย อย่าบอกนะว่าฉันเนี่ยจะสามารถปลูกกัญชาได้ด้วยอ่ะโอ้ <laughs> ปลูกได้จริงครับผม มันจะเป็นประมาณว่า ต้นยาสูบนะครับก็คือต้นยาสูบที่เราเอามาทำบารากุนั่นแหละ คือเราสามารถปลูกได้เว้ยใช้เมล็ดในการปลูกนะครับผมแล้วก็ทำพันธุ์เองเลยปลูกในโซนของตัวเองเลยตรงนี้สามารถปลูกได้ เจ๋งดูดิมันจะเป็นถาดดินนะครับเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับ อู้เฟี้ยวจัดเลยแบบเนี้ย แล้วถัดมาอ๋อ <laughs> อันนี้ต้มน้ำท่อมครับต้มน้ำท่อม <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นโต๊ะที่เอาไว้ปรุงนะครับเกี่ยวกับรสชาติของบารากุเราเห็นไหมนี่ อะไรแบบนี่ตรงนี้ ตรงนี้มันก็มี เหมือนการผสมนะครับว่าต้องใช้ banana หรือว่า milk เนี่ยอะไรพวกเนี้ยมันมีบอกอยู่ แต่ผมก็ยังผสมไม่เป็นหรอกนะอันนี้ก็ที่เขาแนะนำนะครับตามรูปเลยเอ้านี่ไง banana milk แล้วก็ริส อะไรทักอย่างอะ tobacco อะอะไรอ่านผิดขออภัยนะครับผมไม่ได้เก่งจริงแต่ผมก็เสือกอยากจะพยายามอ่านอะ <laughs> เนี่ยมันจะมีหลายรสชาตินะครับ milk banana milk แล้วก็คาราเมล แล้วก็ Lady Killer โอ้ชื่อน่ากลัวไปนี้ น่าจะแรงแล้วก็ lemon pie เหรอ <laughs> แล้วก็ love แล้วก็ milk นะครับผมจะมี6รสชาตินั่นเอง เฮ้ยมีอะไรเยอะอยู่นะไม่ธรรมดานะผมบอกไว้ก่อน น่าจะครบครันเรื่องปุ้นๆ มาถึงเขาบอกว่า pick up pick up โอเค นี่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  ตรงนี้เป็นเก้าอี้นะครับ ส่วนเก้าอี้ของในร้านเนี่ย สามารถที่จะจัดวางได้นะครับผม หรือว่าเอาไปซ่อมที่ร้านนั่นไง ผมว่าและ repair shop คือการเอาไปซ่อมนั่นเองนะครับ เพราะอุปกรณ์ต่างๆ มันมีหลอดเว้ย เห็นหลอดเขียวๆป่ะ ไอ้หลอดเขียวๆนี่แหละ ถ้าเกิดว่ามันลดเยอะเกิน แล้วมันจะพังนะครับผม เราต้องเอาไปซ่อมด้วย เฮ้ยเฟี้ยว เก้าอี้วางก่อนเดี๋ยวกด Q เพื่อเลื่อนได้นะครับ แล้วก็ confirm ปล่อยคลิก นี่เห็นไหมล่ะ นี่เออจริงด้วยครับผม ก็คือมันจะมีหลอดนะครับ ไอ้ตรงเก้าอี้อะนะ ของต้องซ่อมด้วยนั่นเองเพื่อนๆ โอ้สุดยอด แล้วนี่กูต้องขนทีละตัวไปนู่นนะวะ <laughs> สภาพ โอ้ย โอ้ย อ่ะ ถัดมาครับ เขาให้เราเก็บขยะไปทิ้ง โอเค ข้างหน้านี้มีถังขยะอยู่นะครับ ร้านก็แบบพร้อมที่จะเปิดแล้วอะแบบ ไม่ต้องอะไรมากแค่แบบ clean ร้านให้แบบดูดีแค่นั้นขายได้เลย Complete เวลาทิ้งขยะนี่มันต้องมี yes กับ cancel ด้วยนะทำไมวะ <laughs> แบบเฮ้ย ฉันเปลี่ยนใจที่จะไม่ทิ้งขยะนี้แล้ว เพราะมันมี สิ่งของที่แบบมีมูลค่าอยู่อย่างนั้นเหรอ ใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจ <laughs> อ่ะเก็บไว้เสร็จก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป clean shop กันนะครับผมก็คือเคลียร์ร้านให้หมด น่าจะมีถูพื้นด้วยแหละผมว่านะ กด yes ไปเลย แล้วก็นี่ไม้ถูพื้น กด E แล้วก็ กด E ค้าง โอ้ ง่ายครับแบบนี้ easy โอ้ easy bro แบบไม่ต้องมานั่งขัดกับเมาส์นะ ดีดีดีกด E ค้างได้เลย เอ๊ขัดถู ให้มันสะอาดเอี่ยมๆนะ ลูกค้าได้เข้ามาแล้วชื่นใจ ขัดเงาด้วยนะ หัวจะได้ฟาดให้หมดให้ตายไปหมดเลยอ่ะ ลูกค้าที่แบบเชียร์นะ อีกรอยสุดท้าย นี่มันคือรอยอะไรอ่ะ รอยรักเหรอ โอ้ย อะไรกูวะเนี่ย complete ครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไม้ถูพื้นเนี่ยเก็บไว้ในห้องนี้ละกัน ห้องนี้เป็นห้องอุปกรณ์นะ ไอ้ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวใครมาเข้ามั่วซั่ว เขาบอกให้เราไปที่คอมพิวเตอร์นะครับผม hookah ให้เราซื้อ hookah เลย <laughs> ผมว่าเขาน่าจะให้ซื้อโจนะเพื่อนๆนะ ช่องแรกนะครับจะเป็นออเดอร์นะครับ ออเดอร์ในข้างซ้ายเนี่ยผมคิดว่า เป็นออเดอร์สั่งของหรือเปล่า เหมือนเป็นรูปโดรนนะ โดรนสั่งของวะเกมเนี้ย ยี่ส่งของถ้าผ่านโดรนนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ เห็นมันเป็นรูปอย่างเงี้ย น่าจะโดรนแหละนะอันนี้ และ customer นี่น่าจะเป็นออเดอร์จากลูกค้านะครับผม online order อ๋อ online order นี่เราสามารถที่จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ แบบว่ารับออเดอร์ออนไลน์ใช่ป่ะ น่าจะเป็นอย่างประมาณอย่างนั้น แบบคนในร้านอ่ะค่อนข้างน้อยก็เลยแบบเปิดรับออเดอร์ออนไลน์ด้วยดีกว่า แล้วเราไปส่งที่บ้านนี้เหรอ <laughs> แล้วก็ home เนี่ยน่าจะเป็นตัวร้านนะครับ ตอนนี้สถานะ close อยู่นะครับ อานิน CH นะชื่อของร้านของเรา แล้วก็มีการให้ดาวด้วย แบบว่าแบบคนมาเที่ยวอะไรเงี้ยแบบพึงพอใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ขวาถัดมาข้างขวานะครับ management นะครับลองดู อ๋อเราสามารถที่จะ จ้างพนักงานได้นะครับ bodyguard ผมว่า bodyguard น่าจะเอาไว้กันโจรนะครับ แล้วก็ waiter นี่น่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วก็ cook ทำอาหารผสมอาหารหรือว่าน่าจะช่วยในการ ผลิตแล้วก็ยังไงอะ ทำประกุนะผมว่าคิดว่าอย่างนั้น แล้วก็แคชเชียร์ด้วยครับผมแล้วก็แดนเซอร์ เอ้ยเจ๋ง ถัดมาในส่วนนี้อันนี้น่าจะเป็นการสอนมากกว่าผมว่านะ hookah ว่าวางยังไงทำยังไงนะครับ แล้วก็ coffee lemon อันนี้ตู้น้ำเหรอ โอเค อันนี้เขาว่ากัน แล้วก็เมลด้วยอัปเกรด อ๋อ เราสามารถซื้อมาได้นะครับ นะ เสริมเติมแต่งอุปกรณ์อื่นๆนะครับ นี่นี่นี่มีหมดเลย แล้วก็โต๊ะ เฮ้ย เจ๋งโหมีอะไรให้ซื้อเยอะครับผม แล้วก็เกมสล็อตก็มีนะครับ นี่ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวฮะ ไม่เสียใจที่ซื้อเกมนี้ <laughs> ตามพี่ไปนะ <laughs> แต่ต้องมีคนบอกกูเล่นตามพี่ไปแน่นอนนะ ก็ยอมรับอย่าง เต็มร้อยครับผมใช่ครับ ไม่มีเกมเล่นนะ ต้องเล่นตามพี่แกก่อนนะ <laughs> เหมือนไม่มีคลิปอัพครับผม ก็เลยต้องซื้อมาเล่นนะเนาะเข้าใจหน่อยอ่ะ เดี๋ยว ซื้ออันนี้ก่อน บัลเลกูโจโจโจนะครับ ต้องซื้อโจก่อน อันนี้เอ้ย ของตกแต่งเยอะเลยเพื่อนๆ ในเว็บอะนะ แล้วก็ อันนี้ไงโจ อุ้ย มีเรื่องหลายแบบนะครับ แต่ว่าราคามันต่างกันเพราะอะไรวะ อันนี้ 34 ดอล tip rate บวก5ออนไลน์บวก5 food for rate 5เดี๋ยวนะ ผมคิดว่า อ๋อ มันแตกต่างกันที่ราคาคอปตรงนี้ครับผม คือ การแบบดึงดูดหรือว่าการที่แบบว่าเราจะได้เงินนะครับ มันก็แตกต่างกับโจนี่ด้วยนะเว้ยเฮ้ย การดึงดูดอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นป่ะบวก3บวก4บวก5งั้นโต๊ะอ่ะมันมีอยู่4คนใช่ไหมผมเอาสักบวก4แล้วกัน มันน่าช่วยอย่างนั้นได้อยู่เนาะ32 ดอลเอาโจอันนี้ แล้วก็ order coal เหมือนเขาจะให้เราสั่งไอ้นี่ด้วยนะครับ นี่ไงนี่ไงถ่าน เนี่ยผมจะสัก5เซตแล้วกันนะ เพราะว่าถ่านเนี่ยต้องใช้เยอะฮะ เอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่ถ่านหรอก มันก็ต้อง อ๋อ นี่นี่นี่ tobacco seed นะครับ อ๋อ นี่คือเมล็ดนะครับผม โอ้ มีน้ำยาด้วย ชิเก้ เพลินกูบอกเลยกูเมาควันแน่นอนเดี๋ยวแบบนี้ โอเคผมสั่งของมาแล้วนะเขาก็บอกว่านะของก็จะมาส่งในจุดนั้นนะครับเห็นปะมันขึ้นแสงแล้ว เดี๋ยวเราดูดิว่าของมาถึงไหนแล้ว นี่โดรนกำลังพาของมาส่งครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันเป็นโดรนจริงหรือเปล่านะครับ เฮ้ยถ้าเป็นโดรนเนี่ยผมว่าแม่งเท่นะ คือแบบ มันดูล้ำอ่ะแล้วก็แบบตัวอย่างเกมอ่ะแบบว่ามันเป็นแบบ มีหุ่นยนต์มาช่วยเสิร์ฟด้วยนะครับผมคิดว่านะมันน่าจะแบบเกี่ยวกับระบบ ที่ล้ำนี่ไง <laughs> นี่ไงตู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 มาแล้วพี่ชายมาแล้วผมขับมอไซค์อยู่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง นี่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 โดรน อีกลำนึงอ่ะ ของผมมี2ชิ้นนะ อะทำไมมาอ๋อนี่ครับผม โอ้ดูดิ โคตรเท่เพื่อนๆชิคเค นี่มันโลก simulator มันช่างล้ำอะไรอย่างนี้อะนะพอได้เห็นของแบบนี้เข้าบ้างอะ โอ้มาถึงก็ปล่อยแม่ไว้เลยครับผมแล้วเขาก็ขับกลับไปเอง เป็นระบบ auto นะครับอันนี้คือเขาไม่ต้องมาเสียแบบเงินจ้างคนอีกด้วยนะครับแค่แบบ ใช้ในพลังงานนะครับผมนะชาร์จเขาเพื่อใช้งาน เชื่อล้ำชาติเลยอะเอ้าโอ้ยนิทานผมไม่น่ากดแกะเลย เดี๋ยว ถ่านวางบนโต๊ะก่อน แทนที่จะยกมาทั้งลังนะเมื่อกี้นะ วางไว้ก่อนโอเคตอนนี้ค่าพลังงานเราเหลือ19ครับเพื่อนๆชิบหายละ <laughs> ชิบหายแล้วพลังงานหมดนี่กูตายนะ เมาเล่นนี่กูตายเลยนะ เดี๋ยวนะผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน18ก็คงแบบยังฝืนได้ต่อเพื่อนๆนะ อีกนิดเดียวฉันต้องการจะได้โจนี่ไง โหแดงแป๊ดนะครับผม ชิคเค เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปนอนก่อนเดี๋ยวผมเอาโจวางไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะช็อกตาย อ่ะขอวางไว้ก่อน อ้ายจะตายแล้ว15 14 13เอาไม่ลดละ <laughs> ทำไมไม่ลดแล้ววะ อยากรู้ว่ามันถ้าเกิดว่ามันแบบเหลือน้อยเต็มทีมันจะเป็นยังไงอะนะใช่ไหมพี่ พอจะรู้ไหมว่าถ้าสายฟ้าผมหายไปมันจะเกิดอะไรขึ้นหรอฮะ สายฟ้าหมด ก็ตายนะสิโอ้ บ่นอะไรกันฝังทาง low power ครับผมเมื่อค่าพลังงานเหลือ 10% นะครับหรือว่าน้อยกว่า 10 นะครับก็จะทำให้เรา หน้ามืดตามัวนั่นเองนะฮะและจะเข้าโรงพยาบาลได้ด้วยครับผมนี่แหละความน่ากลัวของมันนะ energy เนี่ยพลังงานเนี่ยโอ้โหนี่ไงมืดมัวเลยโอ้ตาไม่ค่อยจะดีช่วงนี้ <laughs> นอนก่อนนอนก่อน เดย์ที่2กับตาที่ฉ่ำวาวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอ้ยภาพมันสวยงามจริงๆเลยนะโอ้จริงๆมันสวยกว่านี้นะเพื่อนๆคือแต่ว่าผมไม่ได้ปรับแบบสุดนะ ปรับไว้ประมาณนี้ <laughs> นะแค่นี้แบบเอาลื่นๆก่อนลื่นๆก็ความสวยงามก็ยังมีอยู่นะ มาเช้านี้นะครับได้เวลาที่เรา ตกแต่งฮุก้าเอา อ๋อโจอยู่นี่ นึกว่าโจหายเมื่อกี้แบบพูดไม่ออกเลยดิหน้ามึงมีจุดๆอ่ะ มาถึงเวลาครับ Workstation นะครับผมตรงนี้เลยประเด็นหลักๆ Workstation นะครับก็จะเอาไว้วางตัวบารากุนะครับแล้วก็ผสม กับหัวเชื้อหรือว่าตัวบารากุวาง ไว้ใน โถนั่นเองนะครับเพื่อจะแบบว่าเตรียมแจกจ่ายให้กับลูกค้านะครับ เราต้องอยู่ในโหมดตรงนี้ก่อนนะมุมตรงนี้แล้วก็ยกอันนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วไงวะกดสี่เหลี่ยมเอ้ยกดคลิกค้างแล้วปล่อย ประมาณอย่างนี้เหรอ เดี๋ยว อันนี้ด้วยถ่านด้วยครับเขาต้องใส่ถ่านด้วย ปล่อยไว้ปึ๊บ complete แล้วไงต่อ ยกมาได้เลยเหรอ เดี๋ยว <laughs> ไฟมันยังไม่ติดไม่ใช่เหรอวะ โอ้บอแม่นเดี๋ยวสู้ไม่ใช่ปะนันนะมันบันปลือลาวอะ เดี๋ยวนะ วางแล้วก็ใส่ถ่าน ใส่ถ่านใส่แล้ว อ๋อบาลกูไม่พอเหรอ อ่ะแล้วไงใส่ถ่าน เฮ้ยทำไปเรื่อยมือเล็กเดียว เอ้า เนี่ยเพิ่งจะขึ้นนะครับผมโอเค กดแท็บ อ๋อแท็บ จะเป็นการเช็คโต๊ะนะครับเพื่อนๆก็คือแบบสมมุติว่าเรามีโต๊ะเยอะใช่ไหมแล้วก็ลูกค้าเยอะนะครับเราสามารถเช็คได้ว่า โต๊ะนั้นน่ะเขาเอาออเดอร์อะไรนะครับมันมีการแบบ แบบออเดอร์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมรสชาติที่เขาต้องการนั่นแหละ ทีนี้ก็ไปไหนอะ แล้วก็หม้อครับผมหม้ออันเนี้ย อันนี้เปิดไงวะหม้อ กดคลิกใส่ไปก่อน แล้วก็ กด E เหรอ โอเค อ๋อเราสามารถที่จะ เอาถ่านขึ้นไฟให้ร้อนไว้ก่อนได้นะครับเพราะว่าเวลาลูกค้าแบบเขาต้องการจะแบบให้เติมถ่านอะไรเงี้ย แบบความร้อนไม่เพียงพออ่ะ เราก็สามารถเอาถ่านไปเติมให้เขาได้เว้ย เฟี้ยว มาได้เวลาฮะ เปิดร้านวันแรกนะครับจะเจ๊งหรือเปล่า <laughs> อย่าเจ๊งเลยนะกูมีเงินอยู่28 ดอลนะให้กูเพิ่มพูนหน่อยนะ <laughs> อีกอย่างนี้แบบว่าหัวเชื้อก็แบบมีแค่แผงเดียวเพื่อนๆเนี่ยไอหัวเชื้อมิ้วเนี่ยครับมันมีให้เราแค่6กล่องนะครับผมใช้ไปแล้วกล่องหนึ่งหรือ2กล่องเนี่ยแหละ และผมรู้สึกว่ามันไม่มีขายใน อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับเนี่ยใน shop มันไม่มีเว้ย มันจะมีขายแค่ไอตัวนี้ครับผมเนี่ยมันจะมีแค่พวกเมล็ดนะครับที่จะขายให้เราอะนะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นหัวเชื้อใช่ปะ เนี่ยหัวเชื้อเลมอนแล้วก็ honey เหรอ คาราเมลเนี่ยมันจะเป็นหัวเชื้อไอ้พวกเนี้ย จะขายแยกนะครับคือเหมือน ชิบหายแล้วไง <laughs> ตำรวจมาไอ้สัส มาทำไมอ่ะ เอ้า มาช่วยอ่ะ สวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่าครับอ๋อฉันมาดูเฉยๆนะเห็นกลิ่นมันน้ำหอม ไม่มีอะไรหรอก ทำไปเลยเดี๋ยวขอยืนดมไปข้างหน้านี่แหละ อยู่ในเครื่องแบบก็ดูดไม่ได้เซ็ง อ๋อ คือเขาเป็นตำรวจสายเขียวเหมือนเรานะครับ <laughs> ตกใจเลยกูตกใจสะดุ้งโยงเลยเมื่อกี้นะอยู่ๆก็โผล่มาตำรวจเข้ามา มาแล้วมาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว เหมือนเราต้องรับออเดอร์ก่อนนะครับสวัสดีครับดูสิ ออเดอร์ครับผม อ๋อมีเลือกโต๊ะด้วยครับดูดิโคตรเท่อะเชี่ย แล้วก็พริก แล้วคนลูกค้าคนนี้เขาต้องการ tobacco milk ใช่ไหมอะไรอ่านผิดอ่านพลาดขออภัยจริงๆนะครับไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแต่พยายามอ่านเฟีย <laughs> เขาต้องการตัวนี้ครับผม และของในนี้ออเดอร์ในนี้มันเอาจากที่เรามีในสต็อกปะ อันนี้ยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวขอลองดูดิ ในสต็อกก็ไม่หายนะครับผมแต่ว่าของอ่ะมันต้องมีพร้อมเติมหรือว่าเราต้องมีของอยู่ที่เราเองเว้ย อ่ะสาวคนนี้ รับออเดอร์เลยได้ปะวะ อ๋อมันต้องเปลี่ยนโต๊ะด้วยครับคืออันนี้เขาไม่ได้มาด้วยกันเว้ยอ่ะเดี๋ยวผมเสิร์ฟโต๊ะนี้ก่อน try โอเคก็มีการแนะนำนะครับวางของก่อนนะครับในถาดเพื่อที่จะเอาไปเสิร์ฟของลูกค้านะครับ <laughs> เสียงไปหมดแล้ว มาเสิร์ฟแล้วครับ เชิญเลยครับพี่บารากุของดีครับที่นี่ของแท้แน่นอน อ้าว มาถึงก็เติมถ่านแล้วอะไรวะ ถ่านกูหมกไว้ก็ไม่น่าจะหมดไวนะอ่ะเติมไว้อ่ะ โอเค โอ้ยรอ ลมหน่อยครับลูกค้า เดี๋ยวโดนหน้านะจะหาว่าผมไม่เตือน ไอ้หมกไว้ต่อ โอเค ของดีจริงเลยอ่ะพี่ใช่ โอ้ยผมที่ชอบมันหอม มันทำให้ผมหลงไหลโอ้โหปล่อยเป็นหัวกะโหลกด้วย <laughs> โอ้ผมนี่ฟินจะจัดเลยพี่ของดีของดี อ๋อพอดีทางร้านผลิตสูตรเองเลยครับนะแต่รสชาตินี่จะไม่เหมือนกันนะโอ้พลีเลย นี่ลูกค้าวางเงินให้ด้วยครับเพื่อนๆได้ทั้งหมด40 ดอลโอเค แล้วเราก็ต้องเก็บครับผม เคลียร์ขยะนั่นเองนะครับเพื่อจะ รับออเดอร์ต่อไปนั่นเองโอเคถังขยะนี้ก็สามารถเอาไปทิ้งของได้ โอ้เดี๋ยวลืมโจ <laughs> โอ้ชีวิตกู มันค่อนข้างจะลำบากนะเพราะว่าโจเรามีอันเดียวไงแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องแบบ ผลิตทีละอันเนี่ย นี่แหละความยากลำบากอยู่ตรงนี้แหละเห็นว่าเนี่ยเราต้องมาวางที่โซน แล้วก็เติมบารากุเข้าไป นี่ได้ยังวะไม่พอเหรอ ไม่พออีกเหรอ อ่ะ ก็ได้แล้วนี่ <laughs> อะไรอีกอะอ่ะ ไอ เอ้ายังไม่ได้อีกเหรอ ไอ้เรื่องราวนี้ โอ้โห กว่าจะเติมได้ครับแทบหมดครับผมบอกเลย แล้วก็วางในถาดปริส โอ้ใจเย็นใจเย็นครับลูกค้าครับอ๋อเฮียขับเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร รับออเดอร์นี้ก่อนครับ แล้วก็เขาอยากได้ มิวนะครับเหมือนกันครับช่วงแรกๆเขาน่าจะแบบ ไม่ได้แบบขอออเดอร์อะไรเยอะนะผมว่านะ แล้วก็ของของเราตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วครับเดี๋ยวผมปิดร้านก่อนดีกว่า ไม่ได้ครับเดี๋ยวถ้าของหมดกูจะขายไง <laughs> ผลิตไม่ทันนะรอก่อนรอก่อนเอ้า พี่คือผมไม่ได้เลยพี่ครับคือพี่นั่งก่อนได้ไหมอ่ะ เอ้ย ก็จะนั่งโต๊ะได้แล้วอ่ะทำไมมาปิดร้านใส่หน้าอย่างเงี้ยพี่ไม่ชอบเลย โอ้ขอโทษครับ แล้วก็ร้านเราเนี่ยนะครับเวลาลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยมันจะเลอะอยู่เรื่อยๆนะครับบางทีเขาก็ทิ้งเศษขยะไว้บางทีก็ ส้นตีนประทับตราไว้นะครับผมก็ต้องเข้าใจฮะเปิดร้านอย่างนี้แหละร้านอาหารที่แสนโอชะนะครับ <laughs> ลูกค้าก็เลยแบบต้องเข้าออกบ่อยครับมันถูกพื้นผมวางไว้นี่แล้วกันเผื่อไว้ตีหมาด้วย แต่โต๊ะเนี่ยถ้ามีเพิ่มมันดีจริงๆนะ ส่วนโจมันก็ต้องมีเพิ่มด้วยอะดิเฮ้ยดูดิเขาถูกใจนะครับนี่กดไลค์ให้ด้วย เกือบได้5ดาวเต็มเลยเว้ยเฮ้ยก็ไม่เลวนี่หว่าร้านเรา สร้างความน่าเชื่อถือไว้ในตัวนะครับแบบนี้ อันนี้พื้นร้านนะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้ แต่บาลากุเนี่ยถ้ามี2ตัวใช่ป่ะ แต่น้ำยาผมก็ต้องมีพอด้วยครับ อ่ะรับออเดอร์สักอีกสักเจ้าหนึ่งนะครับผมหาตังค์หน่อย โต๊ะนี้ว่างฮะ รับรสชาติ milk ครับผมจัดไป complete รอเลยครับคุณ ผมไปเสิร์ฟให้ครับ นี่ทำรอคุณผู้หญิงคนเดียวเลยเนี่ยพอดีว่าผมรู้ใจอะนะ <laughs> โตแหล กูทำให้ลูกค้าเจ้าที่แล้วนะ แล้วกูปิดร้านใส่เขา <laughs> บ้าไปเลยนี่ นี่เอาไฟมาเติมให้เขาด้วยไฟรักได้รุนแรงสักหน่อยนะครับคุณผู้หญิงจัดไปฮะ ร้อนๆควันขโมงนะฮะปากปลิ้นปากพองหมดนะอาการนี้นะ เอ้ย พอดีฉัน เพิ่งประสบปัญหาความรักมาค่ะ วันนี้ก็อยากชิลๆหน่อยคิดถึงเมฆที่มันลอยโอ้โหพ่นเป็นรูปเมฆเลยนะ <laughs> ชีวิตคนเราก็อย่างนี้นะค่ะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยว ตัวไรนี่งูเหรอนี่งูบ่องล่าไหมนี่ เปิ้นบรือลาวกี่ตึงงู ได้โจเลวเจ้านี่ปุ่มวะ โอ้ เอ้ย เยี่ยมด้วยกดหัวไม่โป้งตีในทีหนึ่งด้วยนะครับขอบคุณมาก40กว่าดอล แล้วก็เคลียร์ครับผมเคลียร์ขยะ อ้าวพี่แกมาแล้ว <laughs> พี่พอดีว่าของผมจะหมดแล้วพี่รอพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ พี่ชอบร้านน้องพอจะมีเศษเสี้ยวให้พี่ได้ไหม โอ้เศษเสี้ยวอ่ะ แม่งลูกค้ามาแบบเซลซี่อย่างนี้แบบไม่ให้ก็เกรงใจนะเขาเคยมาใช้บริการเราทีนึงแล้วอ่ะ โอ้ พอไหมเนี่ยของเดี๋ยวผมขอดูก่อน อันนี้ไม่พอแน่เลยว่ะ นี่ไง never run out of tobacco ไอตัวที่เป็นหัวเชื้อเนี่ยฮะ คือเราสามารถที่จะ เอาต้นยาสูบมาปลูกเองได้เว้ยแล้วก็ผลิตเป็นหัวเชื้อนี่กูต้องผลิตหัวเชื้อเองด้วยเหรอวะเนี่ย นี่กูหัวจ่ายใช่ไหมเนี่ย <laughs> งั้นหัวเชื้อเราหมดครับผมเดี๋ยวผมลองอันนี้สักอันก่อนแล้วกันได้ปะวะ เอายังได้อยู่ครับ ทีหนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจก็เป็นแค่ที่สองจัดไปครับพี่ เดี๋ยวผมจัดให้เลยรับออเดอร์ก่อนเอา nothing ทำไมอะไม่เอาเหรอ โอ้ยช้าน้องช้าเหลือเกินพี่เซียนขึ้นตาไม่ไหวแล้วน้องพี่จะช็อก โอเคพี่ <laughs> นะส่งออเดอร์ไม่ทันนะครับพี่เขาก็เลยแบบ กลับบ้านไปก่อนโอ้ดูดิ ก็ไม่เป็นไรปิดร้านก่อนแล้วกันวันนี้ เนาะสำหรับเกม Hookah Cafe Simulator นะครับก็ part 1ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ใครที่ชื่นชอบที่อยากติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าไม่เลวฮะระบบมีอะไรให้เราเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เพลินๆเลยนะครับผมเกี่ยวกับการแบบทำธุรกิจคาเฟ่บารากูนะครับ โอ้ หอมทั้งวันทั้งคืนนะผมเนี่ยเอ้ยกลับบ้านมากับห้องน้อยๆนี่แบบว่า แค่นี้ก็นอนหลับสบายแล้ว ไว้เจอกันใหม่part หน้าครับผม เอ้ย